แล้วก็5บวกกับ3
ไหนฮะ ไหน
นะ5 3
เลขจากเลขอะไร เลขอะไรคะน่ะ
8
เลข8ค่ะ
ค่ะ
เอาใหม่สิพ่อดูข้อที่1ดิ4บวก1เท่ากับ
5
5เก่งมากเลย
นั้นคุณท่านอย่าเพิ่งให้หนูเขียนเงิน
จ้ะ
8แล้วก็9 10 11 12 13 13
จ้ะเก่งมากเลย
9บวก5
ทำไงดี เก่งมากเลย
9แล้วก็10 10 11 12 13 14
จ้ะเก่งมากเลย
14 10บวก7เอา10ไว้ในใจ
ถูกต้องแล้วเอา10ไว้ในใจ
แล้วก็นับต่อไป10แล้วก็11 12 13 14 15 16 17 17
เก่งมากค่ะ โอ้โหให้พ่อดูซิถูกต้องไหม เริ่มจากข้อที่1นะคะ4บวก1เท่ากับ5 4บวก2เท่ากับ6 5บวก2เท่ากับ7 5บวก3เท่ากับ8 7บวก3เท่ากับ10 8บวก2เท่ากับ
10
10 8บวก3เท่ากับ11โอเคเพิ่มทีละน้อยนะคะ ทีนี้9มาเป็น8บวก5ถูกต้องไหมนะ8โอเคถูกต้องค่ะ9บวก5ถูกต้องค่ะ และข้อสุดท้าย10บวก7รู้สึกว่าจะเขียนเลข7ผิดนะฮะ ลบใหม่ค่ะ ยางลบก้อนโตๆอยู่ไหนนะ ไปหามาสิ
ได้เขียนทับเลยก็ได้
ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นนิสัยของคนสกปรกพ่อไม่ชอบคนสกปรก
ฉันเอาเท้าลงค่ะคุณพ่อทำไมเท้า
จ้ะเอาพ่อรอน้องอยู่เร็วๆไปเอามา
พ่อดำ
ไปเอามาเดี๋ยวพ่อรออยู่
คุณพ่อ
ไม่เป็นไรเขียนมานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว
พ่อก็เปิดประตูหรอก
อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เร็วมาดูตรงนี้สิ มันมียางลบอยู่ก้อนใหญ่ๆเห็นไหม นั่นแหละ ก้อนใหญ่พอไหมดูสิ ใหญ่พอไหมโอเค เลข7เขียนยังไง คุณครูสอนอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องค่ะ วันนี้อยากทำอะไรดีอยากกิน KFC หรืออยากดูหนังเรื่อง Star Wars
น้อยอยากดูหนังเรื่องเทมเพิลป๊อปอะ
Cannon Pop ไม่มีมีแต่ Star Wars ล่าสุดนี้ในโรงหนัง
ไม่เอาอยากดูเทมเพิลป๊อปตอนที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ถ้าเขียนเทมเพิลป๊อปแล้วมันก็จะมา
ได้เลยและ KFC เอาไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เอาเหรอคะ
แค่ดูเทมเพิลป๊อปหนูก็รักพ่อที่สุดแล้ว
โอเคเก่งมากเลยค่ะ โอเค พรุ่งนี้ทำต่อนะคะ
ค่ะคนห้าก็ทำอย่างนี้สิ
โอเคโอ้ตรวจด้วยเหรอคะ ตรวจด้วยเลยอุ้ยพ่อลืมตรวจนี่เอง ตรวจด้วยเลย ตรวจเขียนตัวคำตอบเองแล้วก็ตรวจด้วยของตัวเองด้วย เป็นนักเรียนและเป็นครูในเวลาเดียวกันโอ้โหคุณครูที่โรงเรียนน้อง แจ๋วมากเลยนะ แต่ว่าพ่อเห็นแต่น้องมีแต่วาดรูปนะ
คุณครูบอกว่า เวลาทำตัวเลขเสร็จแล้วนะให้เขียนเครื่องหมายถูกด้วย
โอ้ย
ถ้าตัวไหนตัวผิดก็กากบาทใส่ข้างๆ
นะคะ จ้ะ อ๋อแล้วพ่อทดสอบดูความเข้าใจ ถ้ามีวัวอยู่5ตัว
คนห้าใครบอก
เดี๋ยวถามก่อนคำถามเดียวถ้ามีวัวอยู่5ตัว แล้วซื้อมาใส่อีก3ตัวจะมีวัวกี่ตัว
ห้าตัวเหรอ
จ้ะ เดิมทีมีอยู่5ตัว
เจ็ด
เอาใหม่สิเครื่องคิดเลขดูสิ มีอยู่5
บวกสามได้แปด
เก่งมากเลยนี่คือ คิดแบบโจทย์นะครับ โจทย์ต้องคิดกับไม่ใช่แค่ตัวเลขเฉยต้องคิดตีโจทย์ด้วยมีวัวอยู่5ตัวซื้อมาใส่อีก3ตัว ก็จะเป็น8ตัวนี่คือการบวก ถ้ามีวัวอยู่8ตัว ขายไป3ตัวก็จะเหลือ5ตัวอันนี้คือการลบ เข้าใจไหมคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ทำอีกกี่ข้อ10ข้อนะ
ไม่ <laughs> ก็ได้ค่ะแต่อย่ายากล่ะหนูเขียนไม่เป็น
ได้ค่ะได้ค่ะข้อสอนให้น้องอยู่ ยากแค่ระดับป.1 ถึงป.2 ก็พอนะคะ